ดีทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ทุกคนแล้วข้างนอกบรรยากาศข้างนอกแบบสวยงามมาก เดี๋ยวจะพาดูนะคะ ทุกคน โอ้ย ข้างนอกสวยจริงๆ โอ้สวยมาก สวยงามมาก ข้างนอกสวยจริง ๆ นะคะ ทุกคนบรรยากาศดี วิวข้างนอกสวยมากเลยค่ะ นี่คือสกอตแลนด์นะคะ ที่นี่คือสกอตแลนด์นะคะ เป็นบ้านเศรษฐีที่รวยที่สุด ในสกอตแลนด์นะจีคิดว่า <laughs> แบบสวยมากนะคะทุกคน ทุกคนค่ะแล้วจีก็พาทุกคนออกมาเดินข้างนอกนะคะ แล้วก็มาชม วิวด้านบนนะคะ สู่ข้างล่างลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคนแบบว่าวิวสวยมากนะคะ ที่นี่สกอตแลนด์นะคะ ทุกคนที่นี่สกอตแลนด์บรรยากาศสวยมากนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากติดตาม ให้จีเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ให้ได้สัก10,000วิว10,000 sub 20,000เป็นแสนเป็นล้าน sub เลยนะคะทุกคน <laughs> ขอให้จีปังๆในด้าน YouTube ด้วยนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นข้างนอกนะคะทุกคน โอ้โหแบบ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ โอ้โห แบบใหญ่มาก ใหญ่อลังการมากค่ะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เป็นบ้านเป็นวังนะคะทุกคน เป็นบ้านเป็นวังของเศรษฐี ใหญ่มาก ค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้จีก็จะพาทุกคน เดินไปข้างล่างนะคะ ทุกคน เดินไปชมบรรยากาศข้างล่างอีกนะคะ เดี๋ยวตามจีมาเลยนะคะ มือจะสั่นนิดนึงนะคะ ทุกคน <laughs> มือสั่นนิดนึงนะคะ บรรยากาศข้างล่างก็จะสวยมากนะคะ ทุกคน นี่ โอ้ย สวยมาก ถ้ามีเพื่อนๆมาเดินด้วยก็คงจะดี คงจะสนุกนะคะ ทุกคน มือสั่นนะคะทุกคน ลืมเอาไม้กันสั่นมา จีขอโทษด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จีด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ ที่นี่คือสกอตแลนด์พาทุกคนมาชมบรรยากาศสกอตแลนด์นะคะทุกคน เดี๋ยวจีจะ ถ่ายภาพ วังให้ดู ด้านข้างล่างสู่ข้างบนนะคะ ถ่ายรูปไปก็บ่อายเด้อพี่น้อง ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปคุยไปบ่อายเด้อจ้าเด้อ นี่เดี๋ยวจีจะให้ดูบรรยากาศ อีกมุมนะคะ ไม่รู้มองเห็นไหม โอ้ย มองเห็นไหมทุกคน โอ้โห สวยมาก สวยมากค่ะทุกคน นี่ อันนี้จีทำเอง <laughs> ทำเองนะคะทุกคนเพื่อที่จะ ให้ทุกคนเห็นว่าจีอยู่ วังอยู่บ้านที่รวยที่สุดนะคะทุกคน นี่ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> ลงทุนปันไดพี่น้อง ลงทุนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ลงทุนมากนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าจีพูดอันไหนที่แบบ ทุกคนไม่รู้เรื่องหรือฟังไม่เข้าใจจีก็ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือต้นอะไรไม่รู้ดอกไม้อะไรไม่รู้เรื่องเหลืองสวยมากเลยทุกคน เหลืองสวยนะคะ จีพยายามจะถ่าย บรรยากาศสวยๆให้ทุกคนชมนะคะ อันไหนที่จีพูดไม่ ยังไม่เข้าใจจีก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ สวนดอกไม้สวน อยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้ นี่คือจุดที่จีถ่ายรูปไปนะคะ สวยมาก บรรยากาศดีนะคะทุกคน นี่ สวยนะคะทุกคน สวยไปหมดเลย นี่นี่นี่ดอกไม้ตรงนี้ก็สวยนะคะทุกคน อันนี้คือดอกไม้อะไรทุกคน มีใครรู้ไหม จีไม่รู้นะคะทุกคน แต่จีชอบ สวยงามมากนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ ตอนนี้จีก็ลงมาอยู่ที่สนามหญ้าแล้วนะคะทุกคน ก็จะเจอแบบเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุด นี่ ก็จะมองเห็นชัดมากเลยนะคะ ทุกคนมองเห็นบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ที่ใหญ่ที่สุดมองจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนจะเห็นว่าสวยงามมากนะคะ ทุกคน จีก็ยังไม่รู้ว่า เป็นบ้านของใครนะคะ เพราะว่าจีก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ทุกคน ถ้าจีพูดอันไหนไม่ถูก จีก็ขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนแต่จีแค่บอกอยากจะให้ทุกคนมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆของสกอตแลนด์นะคะ ทุกคน นี่ก็จะมีดอกไม้ ดอกไม้สวยมากทุกคน ดอกไม้สวยเหมือนจีเลย <laughs> ดอกไม้งามคือข่อยเลยจ้ะ สวยสวยเหมือนจีเลย ก็จะมีอีกมุมมุมหนึ่งนะคะ นี่จะงาม งามเด้อพี่น้องงามอีหลี ถ่ายไปนี่ก็คืองาม เห็นหยังก็สบายตาพี่น้องเห็นสบายตาสบายใจอีหลีพี่น้องคันพี่น้องได้มาตรงนี้แล้วพี่น้องสิได้ฮู้ว่า โอ้ยมีความสุขหลายๆพี่น้องที่ได้เห็น อีหยังที่แบบสวยงามแบบนี้นะคะ จะได้เห็นอีหยังงามแบบนี้ของทางสกอตแลนด์เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้จีกะสิถ่ายยาวแน่เด้อกะอดใจเบิ่งเบิ่งให้จีจนจบเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้จีจนจบแล้วก็อย่าข้ามโฆษณานำเด้อพี่น้องเด้อ กะ ให้เป็นกำลังใจจีเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ จีมักมักอีหลีจ้ะพี่น้องมักอีหลีงาม งามทั้งงามทั้งมักพี่น้อง แต่ว่าหากกะขอโทษก่อนเด้อพี่น้อง ภาพจะสั่นนิดนึงนะจ๊ะเนาะกะอาจจะถ่ายบ่ค่อยดีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะมือสั่นหรืออาจจะ ถ่ายแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ขอโทษนะคะ ทุกคน เออเนาะ ถ่ายบ่ค่อยงามแต่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะว่า หมองนี่คือที่แบบสวยงามอีหลีพี่น้องบ่แม่นว่าบ่งามเด้อพี่น้อง แบบ มองจากข้างล่างยิ่งงามเด้อพี่น้องเด้อตอนแรกมองจากเทิงๆลงมาข้างล่างก็งามอยู่แล้วแล้วมามองจากเทิงๆเอ้ยมองจากข้างล่างเว้าผิดอีกแล้วบัดนี้มองจากข้างล่าง มองจากข้างล่างไปแล้วพี่น้องแฮงงามกว่าเก่าพี่น้องโอ้ยเห็นแล้วก็ เว้าบ่ถูกพี่น้อง เออ คลิปนี้สิยาวเด้อพี่น้องเด้ออาจสิยาวยาวยาวเติบเนาะพี่น้อง ยาวหลายโอ้ยอันนี้ภาพนี่ก็งามพี่น้องเบิ่ง นี่ดอกไม้อันนี้ก็งามพี่น้อง อันนี้ก็ดอกไม้สวยนะคะ ดอกไม้สวยมาก บรรยากาศงามอีหลีพี่น้อง ข่อยบ่ได้คิดตัวเด้ อันนี้ต้น คิดว่าต้นแอปเปิลนะคะ ทุกคนต้นแอปเปิลเนาะ นี่ ก็สิงามพี่น้องสิเป็นประมาณนี้เด้อจ้า เบิ่งกันยาวๆเด้อจ้าเด้อ เป็นจังไดพี่น้อง งามบ่ งามบ่พี่น้องถูกใจบ่ โอ้ยนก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  <laughs> นกนกนก อันนี้ต้นหยังน้อเนาะ พวกแปลงผัก ต้นหอมป้าดต้นหอมใหญ่ๆพี่น้อง ต้นหอมใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นต้นผักชีพี่น้อง ต้นผักชีนะคะ ต้นผักชี ก็สิเป็นพวกต้นหอม พวกแปลงผักพี่น้อง ต้นหอมแปลงผัก นี่อันนี้แห้งต้นไงพี่น้อง นี่อันนี้ต้นบักใหญ่นึง ต้นใหญ่มากลำใหญ่มากพี่น้อง ลำใหญ่อีหลี อันนี้สิเป็นสวนผัก เด้อพี่น้องเด้อ สวนผักสวนหญ้าสวนผักเพิ่นเด้อพี่น้อง ลำใหญ่อีหลี ออกดอกเหรอพี่น้องเบิ่ง มันออกดอกเหรอมันใหญ่หลาย ดอกบักใหญ่นึง จีจะถ่ายรูปทั้งวันเลยนะคะทุกคนถ่ายรูปทั้งวันเลยเป็นอะไรที่แบบ สวยมากแล้วจีก็ชอบถ่ายรูปทุกคน <laughs> เห็นเราก็งามพี่น้องเอ้ยข่อยเห็นเราข่อยก็ซี่อ่อน ข่อยถ่ายรูปเบิดมือได้มือนี่ถ้าเบิ่งเด้อพวกเจ้าอย่าเพิ่งเบื่อข่อยเด้อจ้าเด้อ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อจีนะคะทุกคนโอ้ยแม่งอย่างน้อ แมลงอะไรเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อจีนะคะทุกคนแบบ จีมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะทุกคน มีนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยเด้อจ้าเด้อ มีนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยนะคะ อันนี้บ่แม่นรูปภาพเด้อพี่น้องบ่แม่นรูปภาพแล้วก็บ่ได้ตัดต่อเด้อพี่น้องเด้อ เป็นที่โทรศัพท์จีถ่ายเองของจริงนะคะทุกคนบ่ได้ตัดต่อเพราะว่าจีตัดต่อบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะจีตัดต่อไม่เป็นนะคะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน งาม โอเคทุกคน จีก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม คลิปของจีวันนี้นะคะ คลิปนี้จีก็จะ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ จบคลิปกับ คฤหาสน์หลังใหญ่นะคะ จบคลิปพร้อมกับคฤหาสน์หลังใหญ่หลังนี้นะคะทุกคน เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจีจะ ถ่าย บรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้ให้ทุกคนดูอีกครั้งนะคะ รอบนี้จีก็ มี รอบนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคน จีจะ ปิดคลิป ปิดคลิปจบคลิป ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม คลิปของ Arissara Channel นะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้วนะคะอ๋ออย่าลืมนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้จีทำคลิป ต่อๆไปนะคะทุกคนนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอสวัสดี มือเดียวนะคะ <laughs> เพราะว่าอีกมือ ถือโทรศัพท์นะคะทุกคน โอเคเจอกันนะคะ บ๊ายบาย